สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่ทองกล่าวไว้ว่า นิ่งได้ ทนได้ รอได้ ช้าได้ ดีได้